ฝันเห็นกระดิ่ง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกนะสับสนและก็อึดอัดใจเป็นอย่างมากนะครับ เรื่องราวต่างๆ อาจจะไม่มีความชัดเจนนะครับทำให้ยากจะคาดเดานะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่นี้นะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปอนาคตนะครับ อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ หรือว่าท่านอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรนะครับ ท่านอาจจะรู้สึกว่านะครับไม่สามารถวางใจคนอื่นๆได้มากนัก ดังนั้นนะครับควรรอบคอบให้มากเป็นพิเศษนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะไม่สามารถใช้เหตุและผลในการตัดสินใจได้ดีนักนะครับ ลองใช้สัญชาตญาณที่ท่านมีนะครับ ช่วยแก้ปัญหาอาจจะเป็นทางออกที่ดีนะครับ สามารถที่จะเห็นอะไรได้ชัดเจนกว่า อย่างไรก็ตามนะครับ ในระยะนี้หากอดทนรอได้นะครับ ก็ควรรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเหมาะสมนะครับ ที่จะลงมืออะไรทำมากนักนะครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าตัดสินใจทำอะไรในช่วงนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านอดทนไว้ก่อนจะดีกว่า ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความเครียดและก็อาจจะแบกภาระหลายๆอย่างนะครับ โครงการต่างๆในเรื่องของงานอาจจะมีอุปสรรคทำให้เกิดติดขัด หรือว่าอาจจะมีผู้หญิงเข้ามาวุ่นวายทำให้ งานท่านล่าช้ากว่ากำหนดนะครับ ท่านอาจจะโดนกดดันจากผู้มีอำนาจเหนือกว่านะครับทำให้ลำบากใจนะครับแต่โดยรวมหากไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ ก็สามารถที่จะพ้นผ่านมันไปได้ในที่สุดนะครับ เพราะว่าท่านเองมีกำลังกายกำลังใจที่จะต่อสู้ได้อยู่แล้วนะครับ การเงินในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับ ก็ระวังนะครับการหน้าใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ในภายหลังนะครับ ความรักก็ยังมีอุปสรรคนะครับ หาก จะจีบใครในช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นความสำเร็จเท่าไหร่นักนะครับ ก็คงต้องพยายามมากขึ้นกว่านี้ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับท่านเองนะจะมีความกังวลในเรื่องของการเงินเงินทองทองของท่านและก็ครอบครัวนะครับในระยะนี้ท่านเองมีความมุ่งมั่นนะครับและก็จริงจังนะครับที่จะสร้างหลักฐานสร้างฐานะมีความคิดที่จะทำให้การเงินของท่านมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นนะครับ การงานนะครับอาจจะมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับทำให้ทุ่มเทกับเรื่องงานมากกว่า แต่ก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหากท่านมุ่งมั่นและลงมือทำจริงแล้วแล้วก็โอกาสความก้าวหน้าในสายงานท่านย่อมมีนะครับนอกจากนี้นะครับท่านก็จะมีโอกาสได้รับโชคลาภนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าท่านอาจจะมีโชคดีนะครับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์การซื้อขายที่ดินด้วย ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้เป็นระยะเวลานะครับแห่งการเยียวยาดูแลรักษาตัวเองจากช่วงที่ผ่านมานะครับท่านอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือว่าอยู่กับบ้านหาเวลาผ่อนคลายให้กับตัวท่านเองนะครับเป็นการ เพิ่มพลังชาร์จพลังนะครับก่อนจะกลับไปสู่ภาวะที่มีความกดดันต่างๆอีกครั้งนะครับการงานอาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยเห็นความก้าวหน้าในเรื่องงานเด่นชัดนักนะครับหรืองานของท่านไม่ค่อยมีอะไรจะทำนักนะครับหรือว่าบางคนครับช่วงนี้ก็อาจจะว่างงานแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับถึงว่าไม่มีงานท่านก็มีกิจกรรมอะไรอื่นๆทำแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ท่านก็อาจจะรู้สึกว่าสบายๆนะครับแต่ว่าในบางคนก็จะ รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตบ้างนะครับในเรื่องของความรักนะครับใน ท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ อาจจะหมายถึงนะครับเป็นคนโสดนะครับหรือไม่มีแฟนหรือว่าไม่ได้คบกับใครนะครับ แต่หากมีคู่อยู่แล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่จืดจางลงไม่ค่อยแน่นแฟ้นเหมือนในอดีตที่ผ่านมา หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข2หมายเลข8หมายเลข10และหมายเลข17ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข2หมายเลข8หมายเลข10และหมายเลข17